เป็นไงหลังแรกครับพี่น้อง เป็นไง อ้าวพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง
หมานเด้อ คอยมันหมานหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่เฮาก็มาตัดเหยื่อก่อนครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนเด้อพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน เหยื่อของเฮาวันนี้ครับ นี่ครับ
ข้ารู้ไหมล่ะ
เฮาก็เกี่ยว เตรียมพร้อมแล้วครับ
มันเว้าได้แบบใดว่าจิตวะ
ครับพี่น้อง หมายของเฮาครับ อยู่พังห้วยนะครับพี่น้อง อยู่ริมห้วย เข้ามากะกดติดตามเด้อครับ อยู่ทุ่งนา อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับผม เป้าหมายเก่าครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เคยใส่มาแล้วครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นจั่งใดครับ กดติดตามเด้อครับ หมายแรกของเฮาครับ เป็นจั่งใดเนาะ น้ำก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ น้ำกำลังมีเนาะ เสียบไปเลยครับ บ่ได้แหวกบ่ได้หยังหรอกครับ เอาแบบง่ายๆครับ ส่วนเหยื่อของเฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับ โอ้ เสียงปลาบ่อน ระยะใส่กะประมาณสัก 6 เมตรเนาะ ต่อหลังเนาะ 6 เมตร เอาแบบง่ายๆเลย แบบบ่แหวกเลยแม่นเนาะ หย่อนเข้าช่องว่างเลยเนาะ หย่อนเข้าช่องว่างเลยครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นจั่งใดครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง สิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ บัดนี้เป็นนี่ไส้เดือนตัวน้อยพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวไปทั้งโตเลยเนาะ แม่นบ่ เกี่ยวหลังหนึ่งโตหนึ่งนี่แม่นบ่ครับ แล้วแต่สูตรไผครับ บางท่านก็เกี่ยวจากหัวไปหาหางครับ บางท่านก็เกี่ยวจากหางไปหาหัวครับ แล้วก็แหวกๆเข้าไปจักหน่อยครับ เสียบลงไป อากาศดีครับพี่น้อง มื้อนี้ท่งไฮ่ท่งนา อีสานบ้านเฮาครับ ข้าวกำลังงามเลยครับพี่น้อง ฤดูกาลแรกของปีครับ เหยื่อของเราเป็นไส้เดือน ไส้เดือนธรรมชาติไปกวนมาครับพี่น้อง แบบง่ายๆ เลยครับ หย่อนลงไปเลยครับ นี่ บ่ได้ไปแหวกให้กอข้าวเพิ่นเสียหายเด้อ เป็นไดมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ หมายของเรา
ปลาเข็งบ่โดนปลดเดียวกันใช่ไหม ไอ้ทุกปีได้ปะ
ปีที่แล้วได้
ได้ครับนะ
ได้คืนหนึ่งได้คืนละ 10 กว่าโล
คิดได้ไอ้ถือเหล้ามาไหม
ครับ ทำเลกะเหมาะๆ เลยครับพี่น้อง น้ำกำลังพอดีเลยครับ ประมาณ 2 คืบเนาะ อู้ เสียงปลาบ่อนพี่น้อง บ่อนบ่อยู่บ่เซาครับ โอ้ย ปลาตัวมักหลาย
ปลานี่สุดยอดเลยอะ
ขนาดบ่ทันได้ยามเบิ่งว่าปลาสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เป็นจั่งใด
คนหากิน
ใส่ม่วนเลยแม่นบ่ เบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง หลังหนึ่งก็เว้นระยะบ่ห่างกันปานใดครับ 5 เมตร 6 เมตรครับ การเกี่ยวไส้เดือนของเพิ่นก็สิเกี่ยวทั้งหัวไปหาท้ายเด้อครับ เพราะว่าช่วงหางมันสิเปื่อยไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็สิแหวกออกไปจักหน่อย หย่อนเข้าไปครับ ตามป่าหญ้าป่าข้าวครับ ครับ เฮาก็ใส่มาเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง เสียบเหยื่อไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดครับพี่น้อง วันนี้แดดออกแล้วครับ ทำเลของเฮาครับ ไหลมาเรื่อยๆ ครับ เป็นทางเป็นแถวเลาะสระใหญ่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ เป็นจั่งใด ปลาหลายบ่ บ่าวโตยปลาหลายบ่ ตรงนานี่
ก็บอกว่าก็พอมีหลายแน่อยู่ครับ แต่ว่า
บ่อนบ่ ปลาบ่อนแฮงบ่
ก็มีหลายขนาดครับ โตใหญ่ก็บ่อนแฮง โตน้อยก็
แต่ว่าปลาบ่อนหลายอยู่เด้เนาะ
หลาย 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 หลาย
โอ้ ทุ่งนาบ้านเฮาครับ ย้อนสมัยไปหลายปีเลยเนาะ ปลาแบบเขตนี้ไหม โอเคครับ ครับ ระหว่างถ่ายามเบ็ดกะ บ่าวโตยเตรียมแหมานำครับพี่น้อง แหจักศอกครับนี่
อันนี้ 5 ศอก
5 ศอก โอ้ แหหาวเนาะ
ครับ
ครับ แหถี่จักหน่อยครับ เดี๋ยวไปลองเบิ่งพี่น้อง ครับ หมายของเฮากะอยู่บนทางน้ำไหลครับ บ่นี่ ในห้วยครับ มาลุ้นกันพี่น้อง ระหว่างถ่ายามเบ็ด มันหมานเด้อ นี่ครับพี่น้อง ลำห้วยสำโรงทาบครับ บ่าวโตยกำลังสิโซ่ลีลาการหว่านครับ
เอานะ
เอ้า
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเนาะ แตกบ่นี่ แตกหน่อยๆ บ่าวโตยหว่านแห แตกบ่แฮงครับ
โอ้ จิตได้เปียกยาสูบเละเลยวะ ลืมเอายาสูบออก
โอ้ย หาวเบิ่ง หาวเบิ่ง หาว มีตำบ่
บ่มี ไม่มีเลยอะ
หายเบิ่ง ได้บ่ ฮะ
บ่ถืกหยังเลย มีหอยหลายวะ
ถืกแต่บักหอย หอยอีหยัง นั่นเด้ ปลาหยังนั่น ครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ บ้านเฮาครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง แดดร่มลมตกแล้วครับ เฮาก็กู้เบ็ดกันต่อไปครับพี่น้อง เอ้า เป็นไง หลังแรกครับพี่น้อง เป็นจั่งใด อ้าว พี่น้อง ปลาหมอ
ปลาหมอครับ
ปลาเข็งน้อยพี่น้อง
ปลาหมอ ปลาหมอ
หลังแรก หลังแรกเป็นไง กินเลิกบ่
ตาย
ตาย ยัง ยัง
ตายแล้ว
พี่น้อง หลังที่สองเป็นจั่งใด เบิ่งกันครับ อู้
โอ้
<laughs> พี่น้อง ปลาค่อน้อย <laughs> เอ้ย จังซี่ก็ฮู้จักกินเบ็ดเนาะ
ได้ ได้ ได้
เอ้ย เอา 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 ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง
ได้แล้ว หนึ่ง สอง
สอง ครับพี่น้อง หลังที่สาม เป็นจั่งใด หลังที่สาม ติดบ่ มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ พี่น้อง มีลุ้น ปลาหยัง ปลาค่อครับพี่น้อง ปื้ย พี่น้อง ใหญ่เติบ ใหญ่เติบครับ เป็นจั่งใดครับ ปื้ย กินเลิกครับพี่น้อง กินยังเลิกเลย กำลังสวย ลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อไป เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง บ่าวเตย จับเบิ่ง บ่าวเตย โอ้ย พี่น้อง เป็นจังไดครับ อุ้ย มันติดปลา ไอ้ มันกินปลาตัวแรกแล้วตัวสองมากินพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ นี่ มันกินปลาเข็ง มันคาคอ โอ้โห
ไปไป
พี่น้อง เอาปลดเบิ่ง บ่าวเตยปลดเบิ่ง ค่อยๆ ปลดเด้อ มันคาคอแหม อ๋อ มันถืกไอ้ปลาเข็งเนาะ ถืกปลาเข็งน้อยแล้วมากิน
ทำไงวะ
ค่อยๆ ดึงออกตัว
ตัดทิ้งไหม
สิตัดอยู่บ่ บ่ บ่าวเตยวิธีเก็บม้วนคันเบ็ด ม้วน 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 ม้วน
ตายนะ
บ่ เชื่อผม ม้วนเลย ม้วน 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 แล้วก็ยัดคันเบ็ด ให้จำ
ปลาตายนะ
บ่ค่อยตายครับ <laughs> เดี๋ยวม้วนอีก ม้วนอีก ม้วนไปเรื่อย เออ ดันเข้าไป ดันเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ดึงออกมาทั้งอันนี้ นั่นแหละ นั่นแหละวิธี ดึงออกมา เอาขาด โอเค พี่น้อง หลังที่สามผ่านไป
เอามา
ครับ หลังที่สี่ หลังที่ห้า เบิ่งกันพี่น้อง อยู่บ่หลังนี่ อยู่บ่ อยู่บ่ อุ้ย บ่อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่ บ่อยู่ครับ ลุ้นต่อไปครับ
หลุด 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 โอ้ย
ครับพี่น้อง บาดนี่ หลังนี่ หลังที่ห้า เป็นจังไดพี่น้อง มีดิ้นบ่ อยู่บ่ อยู่บ่ ว้าว
<laughs>
อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
ตัวน้อยเหลือเกินอะ
ปลาค่อน้อย โอ้ย เอา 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 ปลาค่อน้อย ลุ้นต่อไปครับ ใส่ปลาค่อน้อย <laughs> อ่ะ
ตายว่ะ
ครับ บรรยากาศก็มีคนมาตัดหญ้าครับ รอบๆ ครับ เพิ่นมาหาหญ้าครับ อีสานบ้านเฮาครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง พอได้ลุ้นนำเขาบ่ คือมันดึงเบ็ดจมซั่น เบิ่งครับพี่น้อง
เอา เฮ้ย ไปแล้ว เอ้ย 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 เอา เอ้ย เอ้ย อะไรวะ
ติดปลาอย่างนั้น พอได้ลุ้น
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ปลาค่อน้อย
อ๋อ
โอ้ พี่น้อง หลังนี้เป็นจังไดครับ เบ็ดคือดิ้นๆ บ่าวเตย มันสู้บ่ ปลาหยัง ปลาใหญ่บ่นี่
มันติดพุ่มไม้อยู่เนี่ย ติดพุ่มไม้อะ
เออ เอาลองค่อยๆ ขึ้นมาเบิ่ง ค่อยๆ ขึ้นมาเบิ่ง แม่นบ่ ดิ้นบ่ เฮ้ย
เดี๋ยวๆ
ปึ๊บ ปึ๊บ ลุ้นกันต่อไป ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง
โอ้ย เบลอเลย
ปลาหมออีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งน้อยครับผม อ้าว ดีกว่าไม่ได้ครับ เบิ่งพี่น้อง หลังนี้หลังสุดท้ายครับ เป็นจังได โอ้ คือพันกอเขาสิพี่น้อง อยู่บ่นี่ เจ้าว่าอยู่บ่ ปลาอีหยังเนาะ อยู่บ่ ปลาหรือเอียนนี่ คือพันจังซี่ ค่อยๆ ปลดครับพี่น้อง เดี๋ยวกอเขาเพิ่นสิมุ่น อยู่บ่เนาะ มิด บ่อยู่ครับผม โอ้ย ครับพี่น้อง บ่ได้ครับ หลังสุดท้ายครับ มืดค่ำนะครับพี่น้อง โอเคครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ ช่องปังอีหลีชาแนล